ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบางทีอาจไม่เข้าใจเอ๊ะเด็กไปมั่วสุมกันหรือเปล่าไม่รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ประกอบกับจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเป็น sport city นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราสนับสนุน ROV มันคือกีฬาชนิดหนึ่งประเภทหนึ่งก็คือ e-sport การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเขาก็มีการจัด ROV หรือ e-sport เกิดขึ้น ครับสำหรับการจัดกิจกรรม ROV 2022 หรือเด็กจันท์รวมพลตีป้อมค่ายในวันนี้นะครับก็เนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเคยจัดงานวันเด็กเมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็เคยคิดที่จะจัดใหญ่ในระดับจังหวัดแล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทย พอดีเกิดสถานการณ์โควิดโรคระบาดเกิดขึ้นนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆกีฬาทุกประเภททุกชนิดเนี่ย ไม่สามารถดำเนินการได้ประกอบกับจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเป็น sport city นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราสนับสนุน สมาคมกีฬาแห่งจังหวัด นะครับจันทบุรีเนี่ยมาโดยตลอด 20 กว่าปีนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือวันนี้ ROV หรือรวมพลตีป้อมค่ายเนี่ยมันคือกีฬาชนิดหนึ่งประเภทหนึ่งก็คือ e-sport ซึ่งกีฬา e-sport เนี่ยคนไทยเนี่ยเราไปสร้างชื่อในต่างแดนนะครับได้แชมป์กลับมาประเทศไทย เพราะฉะนั้นในกีฬา การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกอะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ทัวร์นาเมนต์สำคัญเนี่ยเขาก็มีการจัด ROV หรือ e-sport เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามีกลุ่มเยาวชนมีกลุ่มน้องๆที่สนใจในเรื่องของเกม ซึ่งก็เรียนว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบางทีอาจไม่เข้าใจเอ๊ะเด็กไปมั่วสุมกันหรือเปล่าไม่รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราสนับสนุนในเชิงกีฬาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในปีพ.ศ. 2567 เนี่ยจังหวัดจันทบุรีเราจะต้องเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาตินะครับเพราะนั้นก็จะทำให้ในเรื่องของกีฬาสากลเนี่ยจะถูกบรรจุเข้าไว้ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ วันนี้เนี่ยการจัดการแข่งขันในระดับจังหวัดก็ดีเนี่ยมันเป็นเพียงการ เฟ้นหาตัวแทนต่อไปอนาคต ถ้าเราจัดชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีนักกีฬาจาก ทั่วประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมนั่นมันหมายถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือก็บอกกับน้องๆว่า วันนี้เนี่ย <coughs> ก็อยากจะให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ให้รู้จักการละสายตาบ้างเพราะว่าการที่เราเล่นเกมเนี่ยสายตามันอาจจะพร่ามัวสายตาอาจจะสั้นได้หรืออาจจะมีผลต่อสุขภาพได้เพราะฉะนั้นก็รู้จักให้เรื่องของการแบ่งเวลา เพราะฉะนั้นในหลายๆทีมที่รวมพลกันเนี่ยทั้งทีมละ6คนเนี่ย เกิดจากการรวมตัว ในการที่รู้จักกันแต่อยู่ต่างสถาบันกันเพราะฉะนั้นเมื่อต่างสถาบันกันเนี่ยเรามารวมทีมกันเพราะฉะนั้นความรักความผูกพันความสามัคคีเนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมมองต่างจากคนอื่นก็คือ วันนี้สิ่งไหนที่เขาชอบเนี่ย นะครับแล้วเขาทำได้มีเวทีให้เล่นเนี่ยนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาเพียงแต่ว่าวันนี้เราเป็นผู้ใหญ่ เราจะสอดแทรกในสิ่งที่ดีให้กับลูกหลานของเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับที่จะให้พวกน้องๆได้มีการแสดงออกในเรื่องของกิจกรรมที่เขาชอบเพราะฉะนั้น ROV ก็คือส่วนหนึ่งก็คืออีกเวทีหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมไม่เคยมีความรู้นะครับแต่พอได้เห็นน้องๆได้มาคุยกับน้องๆนั้นความเข้าใจที่เราเปิดใจคุยกันเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดกิจกรรมในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนว่า ตรงนี้เรามองให้เป็นกีฬาซะ นะครับกีฬาหลายประเภท มีการเล่นกันตั้งแต่ 2-3 คนขึ้นไปเนี่ย ถ้ามองว่ามั่วสุมก็คือมั่วสุม นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจบริบทของกีฬาหรือเข้าใจถ่องแท้ของหัวใจของกีฬาชนิดนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นซึ่งผมก็คุยกับทีมงานอยู่ว่า วันนี้เนี่ยการที่เราจะสร้างเกมขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้ไหม ในอนาคตเนี่ยก็จะต้องมีในเรื่องของการศึกษาแล้วก็อาจให้มีการแข่งขันในเรื่องของการสร้างเกมขึ้นมาเพราะว่า จังหวัดจันทบุรีของเราก็เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ก็คือสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชเข้าตีเมืองจันทร์นะครับก็จะใช้งานวิชาการเข้ามาอะไรมาสอดแทรกเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ย ซึมซับอยู่ในร่างกายเพราะว่าวันนี้เรามีบรรพบุรุษ นะครับเรามีบูรพกษัตริย์ที่สร้างแผ่นดินไว้ให้พวกเรานะครับในเวลาเดียวกัน <coughs> นะครับ ก็อยากจะเห็นน้องๆเนี่ย เป็นคนดีของสังคมนะครับไม่เป็นภาระของสังคมนะครับก็ต้อง ขอฝาก น้องๆนะครับถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันสังคมนี้ก็จะมีความสุขครับ